Audio Jungle. Audio Jungle.
กระบวนการชวนสยองของแมงกินลิ้นที่เอาตัวเองเข้าไปแทนที่ในปากปลานะครับ หนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่น่าสะพรึงที่สุดเท่าที่คุณคิดออกคืออะไรกันบ้างนะครับ หลายคนอาจจะกลัวแมงมุม งูตะขาบหรือว่าสัตว์มีพิษทั้งหลาย รวมไปถึงสัตว์ป่าดุร้าย แต่จะมีสักกี่คนนะครับที่นึกไปถึงสัตว์จำพวกปรสิตที่มีความสามารถอันน่าสยดสยอง ซึ่งวันนี้นะครับเราก็จะพาคุณไปรู้จักหนึ่งในสัตว์ที่น่าขนลุกบนโลกใบนี้กันว่ามันมีอยู่จริงนะครับ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อของแมงกินลิ้น เป็นไอโซพอดประเภทปรสิตที่เกาะติดอยู่ในลิ้นของปากปลานะครับ ซึ่งหากดูจากภาพแล้วคุณจะรู้สึกได้ทันทีว่ามันน่าสยดสยองเพียงใด วิธีการของแมงกินลิ้นก็คือมันจะชอนไชเข้าไปในตัวปลาทางเหงือก เกาะติดเอาไว้แบบนั้น จนกระทั่งมันเติบโตแล้วก็สามารถเปลี่ยนเพศตัวเองจากตัวผู้เป็นตัวเมียได้ เมื่อกระบวนการนี้เสร็จสิ้นแมงกินลิ้นก็จะเริ่มเดินทางเข้าสู่ปากของปลา โดยใช้ขาอันทรงพลังของมันเกาะติดกับลิ้นปลา จากนั้นก็จะใช้แรงกัดอันทรงพลังเจาะลิ้น แล้วก็เริ่มดูดเลือดเพื่อหล่อเลี้ยงชีวิตของตัวพวกมันต่อไป หลังจากที่ระบบไหลเวียนเลือดบริเวณลิ้นปลานะครับเริ่มไม่สามารถทำงานได้ตามปกติ เนื้อที่ตายแล้วก็จะเริ่มหลุดออกและในที่สุดพวกมันก็จะกลายเป็นลิ้นใหม่ข้างในปากของปลานะครับ ที่มันอาศัยอยู่แทน แน่นอนว่าการสูญเสียลิ้นไม่อาจทำให้ปลาเจ้าของร่างตายได้ แถมเจ้าปรสิตนี้จะกลายเป็นลิ้นใหม่แทนคล้ายๆกับอวัยวะเทียม ซึ่งทำให้ปลาและก็ตัวมันสามารถอยู่รอดต่อไปได้ทั้งคู่ ซึ่งปลาก็สามารถเติบโตได้ตามปกติ เพียงแต่พวกมันอาจจะรู้สึกว่ามีอะไรคับปากเพียงแค่นั้น โดยเจ้าแมงกินลิ้นนะครับ ถือว่าเป็นปรสิตเพียงชนิดเดียวที่เข้าไปแทนที่อวัยวะเก่าได้โดยสมบูรณ์ โดยที่ไม่ทำให้เจ้าของร่างกายนะครับตายแต่อย่างใด หลังจากที่แมงกินลิ้นกลายสภาพเป็นลิ้นใหม่แล้ว พวกมันก็จะติดอยู่กับตอลิ้นที่เหลืออยู่อย่างถาวร มันจะใช้ชีวิตจากการดูดกินเมือกบุจากเยื่อบุเมือก แล้วก็เศษเลือดที่พบในปากปลา และถ้าหากโชคดีนะครับ แม้มีแมงกินลิ้นนะครับ ตัวผู้หลงเข้าไปในเหงือก ตัวผู้ก็จะเดินทางเข้าไปในปากแล้วก็ผสมพันธุ์กับตัวเมียที่ลิ้น จนทำให้ออกลูกออกหลานเกิดเป็นวงจรที่น่าขนลุกขึ้นอีกครั้ง แมงกินลิ้นเป็นสิ่งมีชีวิตที่ถูกพบได้ตั้งแต่อ่าวแคลิฟอร์เนีย จนไปถึงอ่าวกัวยากิลในเอกวาดอร์ รวมถึงพื้นที่บางส่วนในมหาสมุทรแอตแลนติก ถึงแม้ว่าจะมีการค้นพบว่าแมลงกินลิ้นในป่าถึงเจ็ดสายพันธุ์ก็ตามนะครับ แต่ว่าปลาตัวโปรดของมันก็คือตระกูลพวกปลากระพงที่ถูกพบมากที่สุดนะครับ แมงกินลิ้นจะไม่ทำอันตรายต่อมนุษย์ ยกเว้นเพียงแต่ว่ามันจะกัดคุณหากพยายามที่จะดึงมันออกจากลิ้นของปลา เคยมีกรณีฟ้องซูเปอร์มาร์เก็ตขนาดใหญ่แห่งหนึ่งในเปอร์โตริโก พอลูกค้าหลายรายพบแมงกินลิ้นในปลากระพงที่ถูกวางจำหน่ายอยู่ โจทก์อ้างว่าเขาได้รับพิษจากการรับประทานแมงกินลิ้นที่สุกแล้วในปากปลากระพง แต่ในที่สุดศาลก็ระบุว่าไอโซพอดชนิดนี้ไม่มีพิษต่อมนุษย์ แต่ว่าลองนึกภาพว่าคุณกำลังกินปลากระพงที่แสนอร่อยอยู่ แล้วพบเจ้าแมงกินลิ้นในปากปลาจะสยดสยองเพียงใดนะครับ ดูจากหน้าตามัน
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.